มาที่ EP ที่ 11 ว่าด้วยเรื่องเงินเงินทองทองมาคุยกันคักๆ ได้เงินมาง่ายเฮ็ดสังใดดูแลเงินนะคะ ในมุมมองของพี่เขาเนาะสวัสดีค่ะยามบ่ายค่ะยายจ๋านะเข้าเรื่องเลยเนาะเงินเงินทองทองมีเป็นแสนเป็นล้านถ้ารู้แต่ใช้ไม่รู้จักหา ไม่รู้จักเก็บ มันหมดเร็วแท้ บางคนถูกลอตเตอรี่ 20 30 ล้าน ไม่ถึง 2 ปีติดหนี้เป็นแสน บางคนไม่รู้คุณค่าเพราะมันได้มาง่าย ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องเหนื่อยยิ่งใช้สนุกมือ เข้าเรื่องเงิน ให้พ่อแม่พี่ น้องลูกหลานมันไม่ผิดหรอก มันเป็นสิ่งที่ควรทำการที่เราให้เงินใครๆถึงแม้จะเป็นพ่อแม่แม้กระทั่งลูกของเราก็ตาม เราต้องให้บนพื้นฐานของความเป็นจริง แต่ถ้าให้โดยที่เราไม่คิดไม่ไตร่ตรอง คิดเพียงแค่ว่าเราได้เราต้องให้ต้องตอบแทนด้วย ต้องเลี้ยงดู หรือเราให้เพราะอยากโชว์ อยากได้หน้าได้ตาสังคม ให้เงินเกินความจำเป็นที่มันควรจะเป็นนะคะเงินที่เราให้มันจะไม่มีคุณค่าเลยเด้อ การที่เราต้องให้ไม่หยุดไม่หย่อน ยิ่งถ้าต้องให้เพราะเขาขอคำว่าขอแล้วเราให้เขาได้ เชื่อเถอะนะพี่น้องเอ๋ย เราจะตกเป็นเหมือนทาสชีวิต ชีวิตที่จะชดใช้ตัวเราเองจะเหนื่อย ต่อให้มีเงินกองเท่าภูเขาเลากา ถึงเราจะเป็นคนหามาได้ด้วยตัวเอง ถึงไม่ใช่เงินของสามีหรือเงินจากสวรรค์ เงินที่หาเพียงคนเดียว แต่ถ้ามีคนใช้หลายคน โดยที่เขาไม่ช่วยเหลือเราหาเพิ่ม หาเติม มีหน้าที่ใช้อย่างเดียว เงินที่กองเป็นภูเขามันก็หมด เพราะเราไม่สามารถหามาเติมทัน ยิ่งในกรณีผู้หญิงที่มีโชควาสนาสามีให้เงินเป็นแสนเป็นล้าน นั่นยิ่งต้องระวัง ต้องดูแลรักษาต้องใช้เงินนั้นให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเราไม่รู้ว่าโชควาสนาสิอยู่กับเราตลอดไปไหม คิดให้ดีให้ถ้วนที ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรจะอยู่กับที่คนจนรวย คนรวยจนก็มี ให้เรารู้ไม่มีให้เราเห็นนะคะที่สำคัญอีกประการหนึ่งถึงแม้เงินนั้นจะเป็นเงินที่สามีให้ เราก็ยิ่งต้องคำนึง สามีบางคนอาจจะรวยมาก สามีบางคนก็ธรรมดาคำว่าสามีจะรวยหรือจน เราก็ต้องคิดเห็นเขาเด้อ ไม่มีใครได้เงินมาฟรีๆโดยไม่ทำงาน สามีเขาก็เป็นคนเหมือนเรา เงินเขาให้มานั้นจะด้วยความรักหรือเพราะสงสารมันก็คือเงินที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เงินที่ทำให้เราสามารถช่วยเหลือหลายๆชีวิตที่อยู่ข้างหลังเรา แต่ทั้งตัวเรา และคนที่เราให้ขอให้ใช้อย่างเห็นค่าเงิน ถ้าเราใช้อย่างมีคุณค่าก็มีคุณค่า แต่ถ้าเรา มีส่งไม่เห็นคุณค่านะคะ เงินมันก็ไร้ค่า พูดถึงเรื่องเงินที่สามีให้ เราต้องดูว่าเขาให้เราเพราะอะไร ส่วนไหนที่เขาให้เราเก็บ ส่วนไหนที่เราใช้ได้ ถึงแม้จะเป็นส่วนที่เราใช้ได้ จะใช้แต่ละครั้ง จะใช้แต่ละอย่างต้องคิดก่อน ว่ามันมีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์ เงินของเราถ้าเราไม่พูด ถ้าเราไม่ไปบอก ก็ไม่มีใครรู้กับเรา เงินจะมากจะน้อย จะมีกี่ส่วน เราก็รู้แค่เรา ครอบครัวของพี่ก็ไม่แตกต่างกับครอบครัวของชาวบ้านทั่วไป พวกเขาก็ฝากความหวังไว้กับเราทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่พี่แต่งงานมาจนถึงทุกวันนี้พี่ช่วยทุกคน แต่ช่วยตามลำดับความสำคัญและจำเป็นคำว่าความจำเป็น เราต้องรู้ให้จริงว่ามันจำเป็นแค่ไหน อย่า ไม่ใช่รู้ว่าตัวเองมีเงินมีทอง จะให้ใครเท่าไหร่ก็ให้โดยไม่คิดคำนึง ลำดับความสำคัญในการช่วยเหลือในการให้เงิน ลำดับแรกที่เราต้องให้คือลูกและพ่อแม่ของเรา แต่การให้ถึงจะเป็นลูกถึงจะเป็นพ่อแม่ของเราก็ตาม เราก็ต้องให้ตามความเหมาะสม ตามความพอดี ไม่ใช่เรามีเยอะ เราต้องทุ่มเทให้เต็ม ที่ไปเลย แบบนั้นหมดตัวแน่นอนไม่เหลือ ต่อให้มีเงินถุงเงินถังถ้าให้ไม่ยั้งให้เพราะนี่คือลูกนี่คือพ่อแม่ ถ้ามันหมดลูกเราพ่อแม่เราของเรา เราจะเอาที่ไหน ให้เขาอีกต่อไป แล้วตัวเราล่ะ ทำยังไงจะทำยังไงกับชีวิตของตัวเอง ถ้าเงินที่มีอยู่ในมือมันหมดไป ใครจะช่วยเหลือเรา ตั้งแต่พี่แต่งงานกับสามีพี่ให้ลูกของพี่ทุกเดือนที่ให้เพราะรู้ว่าเขาจำเป็น และก็ไม่ใช่ให้จนเขาไม่เห็นคุณค่านะ พี่ให้เขาเพื่อให้เขาเดินต่อไปได้ ลูกพี่มีหนี้สินพี่ก็รู้แต่พี่จะดูว่าเขารับผิดชอบมันไหวไหม พี่ให้ลูกเป็นรายเดือน สามีพี่เขาส่งให้เท่าที่เราตกลงกัน ที่พี่ให้ลูกเป็นลักษณะการให้ช่วยเหลือ ไม่ใช่ให้ลูกแบบไม่สนใจว่าลูกจะไปใช้จ่ายยังไง ใน ให้เพื่อไม่ต้องให้เขาปากกัดตีนถีบเท่านั้นหนี้สินที่เขามีถึงแม้พี่มีเงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามพี่ไม่ทุ่มเทลูก ถ้าไม่อยากให้เขาเป็นภาระของเรามากเกินไป เราก็ต้องให้เขาสู้ชีวิตของเขาเอง แค่เราคอยทุนเป็นทุน เพื่อเขา เข้าตาจนเผื่อเขาเข้าตาจนก็พอ พูดถึงพ่อแม่ของพี่บางทีพี่ให้เงินพ่อแม่ แต่ไม่ได้ให้เป็นรายเดือนเหมือนให้ลูก เพราะพี่รู้ในฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวพี่ทุกคนใช่อยู่ที่แม่ของพี่เขามีปากมีเสียงนะเรื่องเงินเงินทองทองกับพี่ตอนฝรั่งมาหาครั้งแรก ด้วยความคิดของคนบ้านๆที่เป็นเรื่องปกติของคนเป็นแม่ที่มี ฝรั่งเข้ามาในชีวิตของลูก แต่หลังจากเหตุการณ์ต่างๆผ่านไป เมื่อแม่ไม่ได้สิ่งที่เขาคิด แม่พี่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไร พี่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนพ่อไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะในคลิปที่ยายจ๋าลงไปก่อนแล้ว พ่อคือพ่อพระแห่งชาติสำหรับพี่นะคะพ่อแห่งชาติสำหรับพี่เนาะครอบครัวพี่ไม่ใช่คนรวย เราฐานะพออยู่พอกิน บางครั้งอาจจะถึงต้องหาหยิบยืมก็มีแต่ทุกคนในครอบครัวไม่กดดันพี่ เพราะเราจะคอยบอกพวกเขา และอธิบายให้พวกเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่มีความอยู่เป็นอยู่อย่างไร เราไม่ได้ทำงานสามีหาเลี้ยง เขาดูแลเราค่าใช้จ่ายต่างๆ นานา ก็แพงกว่าบ้านเรามากมายนะ เราก็ต้องพูด เราก็ต้องบอกเขาส่วนเขาจะรับรู้หรือไม่ก็แล้วแต่ พวกเขาจะคิดถึงพี่อยู่ มองเต็มที่นะคะมองว่าถ้าเราจะให้พวกเขามากกว่าที่เราเคยให้ เราก็ให้เขาได้ แต่เราจะทำอย่างนั้นทำไม แค่เรารู้ว่าลูกเราพ่อแม่พี่น้องของเรา เขาไม่ได้อดอยาก ยากแค้นไม่ต้องวิ่งหาหยิบหายืมใครเขา เท่านี้พี่ก็อยู่สบายใจแล้ว มาถึงน้องๆหลานๆทุกคน เขาก็หวังพึ่งพาเราเช่นกัน ถึงตรงนี้พี่คิดว่าตัวเองโชคดี กว่าเพื่อนพี่น้องสายฝอหลายคนครอบครัวน้องชายน้องสาวเขาไม่เคยเอ่ยปากขอเงินพี่เลยสักครั้ง ค่ะตั้งแต่มีฝรั่งเข้ามาในชีวิต พวกเขาก็ใช่ว่าจะไม่มีหนี้สิน พวกเขาก็ทำมาหากิน นะพวกเขาก็ไปพี่จะให้เงินพวกเขาในกรณีเขาจำเป็นจริงๆซึ่งไม่บ่อยพี่คิดเสมอเมื่อเรามีกว่าคนอื่นเราก็ต้องป้องกันรักษาไว้ให้ดีเพื่อตัวเองด้วยและเผื่อสำรองคนในครอบครัวของเราแหละถ้าเรามองว่าพวกเขาสิ้นสุดหนทางดิ้นรนพี่ช่วยแต่ถ้าพวกเขาก้าวต่อไปได้ก็ปล่อยให้เขานะคะก้าว ต่อไปสู้ต่อไปเงิน ลอยที่เรามีนะคะ ขอให้เราลืมนะเงินก้อนที่เรามีขอให้เราลืมไปเลยอย่าไปคิดว่าเรามีเราถึงจะไม่อยากใช้มัน <laughs> มันก็จริงนะเงินลอย <laughs> ถ้าผัวไม่ให้เรา เราก็ไม่ได้จะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้คิดให้ดีไตร่ตรองให้รอบคอบเด้อนะความโชคดีไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเด้อไม่มีอะไรแน่นอนทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเวลาขอให้อยู่กับวันนี้ด้วยความมั่นคงคนที่ยังสู้ขอจงแข็งแกร่งและก้าวต่อไปคนที่ดีแล้วมีทุกอย่างแล้วก็ต้องดูแลรักษาในสิ่งที่เรามีอยู่กับเราตลอดไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สุดยอดนะคะนี่อีกเทคนิคเนาะ นะกับการที่เราได้เงินก้อนใหญ่ สมัยก่อนถ้าเป็นยายจ๋าตอนนั้นก็หมดเหมือนกันนะแต่ว่าอันนั้นลงที่คือเป็นของของเรานะคะไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่แบบนี้นี่ก็คือขอฝากเลยว่าการที่เราได้เงินไม่ว่าจากใครที่มาง่ายๆนะให้นึกถึงคุณค่าถ้าให้มากหรือเอ่ยคำขอมันจะหมดคุณค่าทันทีแล้วเราก็จะมีนายชีวิต จริงที่ทุกคนเป็นอยู่เนี่ยเพราะความคิดของทุกคนคิดว่า ฉันโชคดี ความโชคดีของฉันมันจะอยู่ตลอดไปฉันจะขอผัวได้ตลอดไปนะชีวิตคำว่าตลอดไปและความโชคดีเนาะอันเนี้ยมันมีอยู่จริงไหมและมันจะอยู่กับทุกคนไหมแต่ เอาเลยนะยึดมั่นจริงๆเลยนะถ้าเราวางแผนให้ถูกและรู้จักแบ่งแยกสัดส่วน เนาะเผื่อป้องกันตัวเองและมองสิ่งสำคัญจริงๆของครอบครัว ไม่หมดเงินอะยังมีเก็บยังมีส่วนของเรานะคะอันนี้ขอบคุณแนวคิดขอบคุณนะคะกับการที่เป็นเมียฝรั่งถือว่ามือใหม่เลยนะออนไลน์หมาดๆนะ1 ปีกว่าหน่อยๆเนี่ย บอกเลยขอบคุณเรื่องนี้มาดูกันนะคะลองต่อรอจะมีต่อ EP 12 ไหมนะยังไม่ถึงการแต่งงานเลยนะ รอติดตามชมสนุกมากบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆสำหรับเรื่องราวนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนได้ฟังนะคะทั้งแนวคิดระหว่างทางและการเจอ สำหรับสาวๆรุ่นใหม่รุ่นเก่านะเราเจอมาหมดและความผิดพลาดก็คือรักครอบครัวมากกว่าตัวเองคิดว่าเงินทองไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้ฉันหาได้แต่สุดท้ายแรงหมด เงินหมดบัญชี แรงก็หมดร่างก็พัง โอกาสหาเก็บใหม่ มันไม่ง่ายเลยพี่น้องขานะ ความแน่นอน ก็คือความไม่แน่นอนสองคำนี้คิดไว้ให้ดี มีแล้วให้รักษา เก็บส่วนหนึ่งแบบลืมไปเลย เพื่อไว้ป้องกันวันชีวิตตกต่ำหรือพลาดนะคะ เราจะได้ไม่โอดควรว่าไปร้องขอให้ใครมาช่วยเราพี่น้องขาโอ้ยมีความสุขทุกตอนสำหรับยายจ๋าขอบคุณขอบคุณจริง ๆ นะ กลับมาจากช้อปปิ้งได้มานั่งอ่านข้างนอก เย็นจอยจอยแต่ว่าสุขในใจนะคะ ไปแล้วค่ะ